สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ในรายการกินกันนะครับ วันนี้มีส้มตำไข่ต้ม ลาบหมูข้าวเกรียบปลาแล้วก็ต้มจืดนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากทำงานอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ คนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ติชมผมนะครับ ขอฝากช่อง กินกันเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ลงมือเลยดีกว่านะครับ มา ส้มตำ นะครับ ข้าวเจ้านะครับมีข้าวหอมมะลิ โหยหอมหอมปลาร้า อ๋อ ข้าวเกรียบ อร่อย ลาบหมูหน่อย มะเขือพวง ลาบหมูเนี่ย ผมใส่ ของเหนือด้วยก็เป็นมะแขวน ผมใส่มะแขวนมันด้วยหอมดี ผมว่ามัน ถูกใจผมอะ แต่ไม่รู้ว่า เพื่อนๆกินกันหรือเปล่านะครับ หอมมากเลย ว้าว ส้มตำ นี่ ตำเองครับ ตำเองกินเองอร่อยเอง โอ้สุดยอดข้าวสวยร้อนๆ บุกไว้แล้วยังไม่ขึ้น หวาน โอ้พริกตำ เดี๋ยว ไข่ต้ม มา งัดกะ ส้มตำหน่อย โอ้โห ทั้งคำเลยดีกว่าไหม เนาะ จัดไป ทั้งคำเลยนะจัดเลย จัดไป อร่อย ไฟดับ ต้องขอโทษด้วยนะครับไฟดับ อันนี้ผมปลูกเองมะเขือพวง อยู่หลังบ้าน วันนี้ก็มากินข้าว หลังบ้านครับ มีคอกเป็ดอยู่ข้างๆนะครับ บ้านผมอะติดถนน ต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงดังหน่อย รถวิ่งตลอด เดี๋ยว ผมขอ เวลาแป๊บหนึ่งดูไฟก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ ได้เท่านี้แหละครับไฟ แบตหมด ผมกลับมาเย็นไปหน่อยครับก็เลยต้องใช้ไฟช่วยครับไม่ได้ ถ่ายช่วงเวลาสัก4 โมงเย็นนะครับผมเพิ่งเลิกงานตอน5 โมงกว่ามันก็เลยมืดไปหน่อยนะครับ นี่พริกทอด นี่ครับพริกทอดเนาะ เผ็ดนะแต่สู้มา ขึ้นจมูก มะเขือหวาน หวานมากๆเลย ลืม ต้มจืดเลย เอาละ พริกเผ็ดต้มจืดร้อนมา ผมว่ามันเข้ากันนะ ส้มตำใส่ปลาร้าเป็นอาหารอีสานเนาะ แล้วก็มากินกับข้าวเจ้าข้าวสวย โอ้ผมว่ามันอร่อยนะ ขอโทษด้วยครับข้าวติดปาก โตๆเลย <laughs> หมู ต้มจืดก็ทำเองนะ ผมชอบมะเขือนะมะเขือมันกรอบมันหวานดีอ่ะ สุดยอดเลย ชอบ หมูมิ้นตำ ผมจะเร่งมือกินละผมกลัวแบตไฟมันจะหมดแล้วมันจะมืด สนจัง อยู่หลังบ้านครับผม วันนี้อากาศอบอ้าวหน่อย นะครับ อบอ้าว ว้าว เป็นการกินที่เร่งรีบมากกลัวแบตหมดไฟไม่กลัวไฟมันจะดับนะ เขือพวง แล้วออกเยอะไม่มีใครกินกัน ก็เลยแบ่งไปให้เพื่อนบ้านบ้าง หมดละ ลาบหมูนี่อร่อย มะแขวนด้วย ไปได้มาจากบนเขาไปขอ ซื้อต่อ ลูกค้ามานะครับ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่านะครับมะแขวน ปากเกณฑ์ผมแตกอีกแล้ว มาขอไข่ต้มแล้วกันฟองหนึ่งอีกครึ่งฟอง แหม มา อย่างนี้เลยแล้วกัน ฮะ เต็มเต็มคำนะ ตัดไป มา ปากเกณฑ์แตกครับผม <laughs> กรอบ ขึ้นจมูก ร้อน ไฟดับ <laughs> เร่งมือก่อนเดี๋ยวมันจะมืด หมดแล้ว ต้มจืดร้อนๆ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเป็นคนไม่กินเผ็ด <laughs> แต่เชื่อว่าสำหรับแค่นี้คนที่กินเผ็ดอะสบายมาก แต่ผมอะ ก็เท่านี้แหละครับ <laughs> ถือว่าเผ็ดแล้ว นะครับ แต่ผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยว ผักมันเปื่อยอ่ะ มาขออีกเม็ดหนึ่ง จับปลา ลุยครับใส่พริกไหม เม็ดใหญ่ๆ ขึ้นจมูกเลย ได้ยินเสียงเพลงร้องไหม เสียงพ่อเพลงเอ้ยเสียงเพลงของพ่อผม พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เสียงพ่อผมร้องเพลง ชื่นใจ มา มา อร่อยครับ ก็อ้าว ลืมเหลืออีกเม็ดนึง <laughs> เอาไว้ก่อน ฝากด้วยนะครับ EP ต่อไป จะเป็นอาหารแบบไหน เดี๋ยวรอมาติดตามชมดูนะครับ วันนี้ถือว่าจัดจ้านมาก ส้มตำ ไข่ต้ม ลาบหมูใส่มะแขว่น ข้าวเกรียบปลาทอด แล้วก็ต้มจืดเต้าหู้ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และก็ได้ ถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะครับ อิ่มครับ ลุกไม่ขึ้นแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ